จากกินอิ่มหนังท้องตึงเราก็จะไปเดินย่อยช็อปปิ้งซื้อของกินที่ห้างเมโทรมาร์เก็ตกันต่อพอดีว่าหลักๆที่กล้วยจะมาซื้อเนี่ยก็คือซอสถั่วเหลืองกุ้งปูอัดส่วนอย่างอื่นก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
พอ อาจ
โอเค พอเข้ามาด้านในก็เดินผ่านโซนเครื่องดื่มพอดีอาริฟก็เลยไปซื้อน้ำดื่มมาก่อน1แพ็คไปเก็บไว้ในรถเอาไว้ดื่มเวลาเดินทางไปโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นจากนั้นก็ไปโซนที่สำคัญก็คือโซนซอสเครื่องปรุงเอเชียต่างๆบานาน่าใช้ชีวิตรอดอยู่ที่นี่ได้เพราะว่ามีโซนนี้นี่แหละค่ะ
อา จาก ต่าง ก็
มาจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวบานาน่าจะโชว์ให้ดูว่าที่เนี่ยมีซอสอะไรขายบ้าง เอาที่สำคัญสำคัญสำหรับคนไทยเลยก็จะมีน้ำปลาขวดละ 189 บาทเปิดมาก็แพงมากเวอร์เลย
เปิด
ซอสถั่วเหลืองก็ชอบใช้ตัวนี้ขวดละ 50 บาทซึ่งซอสถั่วเหลืองก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อมาก
บาท
มีทั้งแบบลดโซเดียมแล้วก็แบบลดความเค็มด้วยสลากสีแดงนี่ก็คือซอสซีอิ๊วดำนะซอสเทริยากิจะมี
ส ซอส
2 ยี่ห้อซอสผัดไทยก็มี
ซอส
2 ยี่ห้อด้วยราคา
รา
149 บาทเหมือนกัน น้ำจิ้มไก่มี
น้ำ
2 ยี่ห้อ มีขวดเล็กกับขวดใหญ่ซอสหอยนางรมขวดเล็ก
ซอส
174 บาทน้ำมันงาแพงมาก
น้ำ
ขวดน้อยๆเกือบ 200 บาทซอสมิโซะก็มีนะกระปุกละ
ซอส
94 บาทมิริน
บาท
89 บาทซอสพริกมี
ซอส
2 ยี่ห้อผลิตจากไทยทั้งนั้น ซอสสีส้มเข้มกับสีส้มอ่อนเนี่ยก็คือซอส spicy mayo นะ ส่วนพริกแกงมี 2 แบบ พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดราคา 157 บาทอุ๊ย
อุ๊ย
มีซอสมะม่วงด้วย เอาไปทำอะไรกินนะกะทิ
กะ
400 มิลลิลิตร 68 บาทสาหร่ายห่อซูชิ
บาท
50 แผ่นราคา 630 บาทโอ้ย
โอ๊
จะแพงไปไหน วาซาบิแบบหลอด
ย
59 บาท ของมันต้องมี หอยนางรมกระป๋อง
หอย
2 กิโล 379 บาทอุ๊ยกะทิกระป๋องใหญ่ลดราคาเหรอจาก
อุ๊ย จาก
324 เหลือ 162 แต่ป้ายด้านล่างมันติดว่า
2
182 นะ ไหนอาริฟลองเช็คราคาในแอปดูซิเวลาซื้อของเราจะสแกนสินค้าเข้าแอปแบบนี้
เวลา
แล้วก็ไปจ่ายเงินตอนออกได้เลย
นี้
สะดวกมากเลยค่ะนั่นไง
ค่ะ
182 บาท ราคาตามป้ายจริงๆด้วย โซนต่อไปเป็นโซนปลาแล้วก็อาหารทะเล
ด้วย
ซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อปูอัดชอบกินยี่ห้อนี้
ก็
500 กรัม ราคา 379 บาทแพงมาก
แพง
แต่ก็ต้องซื้ออุ๊ยทุกคนคะก็ดีใจมาก
อุ๊ย
ในที่สุดก็มีไข่ปลาแบบนี้มาขายสักทีเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในการทำซูชิที่กล้วยไม่ได้ใช้มานานมากเลยนะ
ใน เนี่ย
500 กรัม ราคา 349 บาทราคาดีมากด้วย
ราคา
มีซูชิแบบสำเร็จขายด้วยนะ
มี กล่อง
น้อยๆ 674 บาทโอ้ยไม่ซื้อเดี๋ยวไปทำกินเองวันนี้ซื้อกุ้งแบบแกะเปลือกดีกว่าถุงนี้
โอ๊ย วัน ถุง
800 กรัม ราคา 579 บาท ตัวใหญ่ดีด้วยอาริฟเอาไปสแกนเข้าแอปต่อไปกล้วยก็จะมาที่โซนผักเพื่อมาซื้อมะเขือเทศลูกเล็กตัวนี้
บาท อ่ะ ตอบ
มันกรอบหวานอร่อยกล้วยชอบมากเลยค่ะ
มัน อ่ะ
อาริฟสแกนเลย 700 กรัม
7
47 บาทเช็คผักกาดให้พี่กล้วยด้วย
บาท
ราคามันไม่โชว์โอเค
โอ
หัวละ 59 บาทหัวเล็กแล้วก็แพงมากเหลือหัวเดียวยังไงก็ต้องเอาล่ะ
หัว จะ ไปโซ